สวัสดีค่ะ วรากรสมุนไพรนะคะ วันนี้จะมาพาชมไม้ในกลุ่มของที่ใช้ทำเป็น มวลสาร นะคะ ในวัตถุมงคลหรือพิธีกรรม ที่สำคัญต้นหนึ่งนะคะ ไม้ต้นนี้มีชื่อว่าต้นรักซ้อนค่ะ ปกติเราคงคุ้นเคยกับต้นรักนะคะ ที่เขาใช้ทำร้อยมาลัย นะคะ ก็คือลักษณะแบบนี้ นะคะ เขาก็จะเด็ดเอา ฐานดอกเนี่ย ออกนะคะ แล้วก็ เอาตัวดอกเนี่ย เอาไปใช้ร้อยมาลัยนะคะ เป็นตัวผู้ตัว ห้อยนะคะ ก็จะเป็นที่เราคุ้นเคยกัน ธรรมดาของรักนี้มี2ชนิดนะคะ ก็คือเป็นชนิดที่มีดอกสีขาวแบบนี้ กับอีกชนิดหนึ่งเป็นดอกสีม่วง ซึ่งส่วนใหญ่เวลาที่ร้อยมาลัยเนี่ยก็เพื่อบูชาพระหรือบูชาเทพต่างๆ ก็จะใช้ รักที่มีดอกสีขาวเป็นส่วนใหญ่นะคะ แต่ในกรณีที่เราแต่งพานไหว้ครูหรืออะไรก็ถึงจะมี สีม่วงบ้าง ก็แสดงว่าสีม่วงก็ไม่ค่อยนิยมใช้ นะคะ รักนี้เป็นคนละต้นกับ ที่ลงรักปิดทองนะคะ อันนั้นเป็นรักน้ำเกี้ยงเป็นไม้ยืนต้น แต่ยางของต้นนี้ก็มีพิษแต่ไม่รุนแรงเท่ากับ รักน้ำเกี้ยงนะคะ ที่เป็นไม้ยืนต้นหรือใช้ในการลงรักปิดทอง ต้นนั้นพิษจะร้ายแรงมากนะคะ บางทีก็อาจจะมีการสับสน พูดถึงต้นรักชนิดนี้ แต่ไปพูดถึง ความเป็นพิษของอีกชนิดหนึ่งนะคะ เพราะนั้นไม้ชื่อ เหมือนกันชื่อคล้ายกันเรียกซ้ำกันเนี่ย เราก็ต้องดูดีๆว่ามันเป็นไม้ชนิดไหนกันแน่ แต่วันนี้ไม้ที่เราจะพูดถึง ไม่ใช่รักธรรมดาที่ใช้ร้อยพวงมาลัยนะคะ แต่เราจะพูดถึง ต้นรักที่ใช้ในพิธีกรรมที่เรียกว่ารักซ้อนค่ะ มองเห็นข้อแตกต่างของเขาไหมคะ รักซ้อนหรือรักไม่ซ้อนดูกันตรงนี้ค่ะ ดูกันตรงที่ฐานรองดอก สังเกตเห็นความแตกต่างไหมคะ ถ้าฐานรองดอกของรักซ้อนเนี่ย เขาจะมีมากกว่า1ชั้น นะทางซ้ายมือนี่เป็นรักธรรมดา และทาง ดอกทางขวามือเนี่ยจะเป็นรักซ้อน ต้นนี้ถือว่าซ้อนประมาณ3ชั้น ค่ะ แต่ถ้าดูลักษณะของก้านของใบ เหมือนกันเปียบเลยนะคะ อันนี้ใบอันต้นนี้คือใบของ รักธรรมดาร้อยพวงมาลัย แล้วต้นนี้คือใบของรักซ้อน ไม่ได้มีความแตกต่างกันเลยแม้แต่น้อยนะคะ จะเป็นก้านเป็นอะไรเนี่ย ไม่สามารถแยกออกจากกันได้ แยกที่ดอกอย่างเดียวเลยนะคะ ดอกก็คือสังเกตที่ฐานรองดอก ซึ่งปกติแล้วก็จะ ไม่เคยพบในธรรมชาตินะคะ จะพบในบ้านครูบาอาจารย์ที่ท่าน เป็นเจ้าพิธีต่างๆเนี่ยท่านก็จะเลี้ยงเอาไว้ รักซ้อนนี้ก็มีสองสีเหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นรักซ้อนดอกขาวเนาะ แล้วก็จะพามาดูรักซ้อน ดอกสีม่วง ซึ่งก็จะหายากกว่าสีขาว แต่ส่วนใหญ่ทำพิธีเท่าที่ทราบนี่จะเน้น สีขาวนะคะ แต่อันนี้เราไม่แน่ใจเนาะว่าเจ้าพิธี แล้วแต่ท่านจะเลือกใช้ ท่านอาจจะใช้ รักซ้อนสีม่วงก็เคยเห็นมีเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้น เวลาที่ท่านจะทำพิธีให้เราหาของก็ถามท่านสักหน่อยว่า ใช้สีอะไรนะคะ ข้อห้ามของต้นรักซ้อนนะคะ ส่วนใหญ่แล้วนิยมปลูกในวัดเป็นคู่ คือดอกทั้งต้นรักธรรมดา นะคะ ส่วนใหญ่ต้นรักธรรมดาเนี่ย ถ้าจะปลูกเพื่อเรื่องของความเชื่อก็คือจะปลูก ในวัดเป็นคู่คู่ก็เชื่อว่าเรื่องช่วยเรื่องของคู่ครอง แต่ต้นรักไม่ว่าจะเป็นรักธรรมดาหรือรักซ้อน จะไม่ปลูกในบ้านนะคะ ถ้าใครไม่ถือก็ไม่เป็นไร เพราะเชื่อว่าจะทำให้เกิดรักซ้อน นะคะ เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่เขาจะเอาไปใช้ในพิธีกรรม บางทีก็ใช้ยอดรัก ร่วมกับยอดสวาท ก็จะเป็นพิธีกรรมเกี่ยวกับเรื่องของคู่ครองนะคะ เรื่องเสน่ห์เมตตาทางสายคู่ครองทั้งหลาย เรียกคู่ครองกลับบ้านหรืออะไรเงี้ย แต่อันนี้เราไม่ทราบ วิธีการใช้นะคะ เพียงแต่ว่า มีการ หามวลสารพวกนี้เอาไปประกอบ พิธีกัน แล้วก็ในพิธีกรรมต่างๆ อาจจะลงเสาเอกบ้านเนี่ย บางทีก็เห็นมีการใช้เหมือนกันนะคะ เพื่อให้บ้านอยู่ร่มเย็นเป็นสุข ครอบครัวรักใคร่ปองดองกันก็เคยเห็นอยู่ หรือ บางท่านก็ จะใช้ใบนะคะ ใบของต้นรักที่มีลักษณะที่ เส้นใบ ปกติเส้นใบของต้นรักจะอยู่ เขาเรียกว่า เรียงสลับนะคะ จะสลับกันไปสลับกันมา แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เจอเส้นใบคู่กันแบบนี้นะคะ ครูบาอาจารย์ท่านว่าเรียกใบลักษณะนี้ว่าใบรักร่วมใจ พิธีกรรมของท่านก็คือ ท่านก็ จะเขียนชื่อของผู้ชาย ใบหนึ่ง ชื่อของผู้หญิงใบหนึ่งนะคะ แล้วก็เอาประกบกัน แล้วก็เอาไว้ใต้เตียง นะคะ เพื่อให้การครองคู่กัน ร่วมชีวิตกันอยู่กันอย่างยั่งยืนมีความสุขรักใคร่ปองดองมากขึ้น นะคะ ในเรื่องของรายละเอียดในด้านความเชื่อและพิธีกรรม อันนั้นเราก็ไม่ได้เจาะลงไปเพราะเราไม่ใช่เจ้าพิธีนะคะ เพียงแต่เราก็เก็บสะสมไม้หายากแล้วเราก็คิดว่าเป็นไม้ตัวหนึ่งที่มีความแปลกของเขาเนาะ ก็เลยเอามา ให้พวกเราได้ดูกันนะคะ ว่าลักษณะของรักซ้อนเป็นแบบนี้นะคะ การใช้เข้าพิธีก็ใช้ทั้งส่วนของดอก จะเป็นดอกสดดอกแห้ง แล้วก็ส่วนของใบก็แล้วแต่ครูบาอาจารย์ท่านเรียกหา แล้วก็แบ่งออกเป็น2ชนิดนะคะ ก็คือ เป็นรักซ้อนดอกสีขาว ซึ่งมีการใช้ ค่อนข้างแพร่หลาย แล้วก็ตัวหายาก ก็คือรักซ้อนดอกสีม่วงนะคะ ก็ขอแนะนำไม้หายากตัวนี้นะคะ ในเรื่องของ เสน่ห์เมตตา ที่เข้าพิธีกรรมเป็นมวลสารนะคะ ต้นรักซ้อนค่ะ วรากรสมุนไพรก็ขอจบการนำเสนอเกี่ยวกับ รักซ้อน ไม้มวลสารพิธีกรรม ในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องรักใคร่เสน่หาไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์อย่าลืม กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่ได้พลาดการรับชมนะคะ ขอบคุณมากค่ะ